ชาคริต-แอน ขยันทำสวนกันต่อแม้ฝนตก น้องโพธิ์เป็นนายน้อยช่วยคุมงานค่ะ เรียกได้ว่าใครเห็นก็ต้องบอกว่าครอบครัวนี้น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มชาคริต แย้มนาม กับภรรยาสาวคู่ชีวิตแอน ภัททริรา และทายาทตัวน้อยๆที่ถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะเลยอย่างน้องโพธิ์กับชีวิตความเป็นอยู่ที่บ้านสวนจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งหลังจากก่อนหน้านี้นะคะ พายุก็เพิ่งทำเอาลูกทุเรียนที่กำลังจะเก็บขายได้นั้นฉีกร่วงลงมา แต่คู่ของชาคริตก็ไม่ท้อก็เดินหน้าทำสวนกันต่อไปค่ะ อย่างภาพล่าสุดถึงแม้ว่าฝนจะเพิ่งหยุดตกก็เห็นทั้งคู่ยังขยันพากันเข้าสวน โดยมีนายน้อยอย่างน้องโพธิ์ที่มาช่วยคุมงานด้วยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนแม่แอนนั้นนะคะ เมื่อลืมเอาหมวกมาก็ได้เอาผ้าอ้อมของลูกมาคลุมหัวก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ เรียกได้ว่าขยันกันมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวแย้มนาม ไม่ว่าจะสภาพอากาศแบบไหนก็เข้าสวนได้ล่ะค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ